สวัสดีครับ เอ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆนะนะ สายบันเทิงอีกสักรอบนะครับผมสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ก็จะมาทำการ test ไมค์ลอยนะครับผมของ PROplus ยู เอ็ม สิบเจ็ด ให้กับนานะได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวมาลอง test น้ำเสียงให้ดูนะครับผมตัวนี้นะฮะ PROplus ยู เอ็ม สิบเจ็ด นะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับ เพื่อมีนานาท่านใดหาใช้งานนะครับผม ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ชุดละ พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสภาพใหม่ๆเลยนะครับแบบนี้เลย อ่าไมค์ลอยเสียงดีๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไมค์ที่หนึ่งกันเลยนะครับผมตัวนี้นะลองฟังดูน้ำเสียงกันนะครับ เช็คเช็คทดสอบเลเลหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็ค one ทดสอบทดสอบเลเลหนึ่งสองสามสี่ เช็คเช็ค one ทดสอบทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับชูเช็ค one ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ โอเคครับไมค์ที่หนึ่งใช้งานได้ปกตินะครับเสียงดีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไมค์ตัวที่สองนะครับผม เช็ค one ทดสอบเลเลหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็คทดสอบทดสอบเลเลหนึ่งสองสามสี่ เช็คทดสอบเลเลหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง two one ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวไมค์ตัวที่สองก็ใช้งานได้ปกติสวยๆเดิมๆเลยนะครับเสียงดีๆ ดูดเสียงดีๆเลยนะครับผมพี่ๆนะนะท่านใดกำลังหาใช้งานนะครับสำหรับไมค์ลอย ชุดนี้เปิดราคาไว้ที่ พันเก้าร้อย บาทนะครับรับสัญญาณไกล ห้าสิบแปดสิบ เมตรได้นะครับผม ราคาประหยัดราคารากหญ้ากันเลยนะครับสำหรับไมค์ลอยเสียงดีๆ PROplus ยู เอ็ม สิบเจ็ด นะครับผมชุดนี้เปิดราคาไว้ที่ พันเก้าร้อย บาทนะนานาท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม เอ เอ็น Studio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ